เป็นการตัดผมที่นิ่มมากเลยปกติพี่เข้าร้าน ไม่ค่อยจะนิ่มอย่างนี้เลยครับผมครับผม
โทษนะคะ
เกาหลีก็มา
เกาหลีก็มาที่เลยนะ
มือนุ่มไหมคะ
มือน้องนี่สุดยอดมากครับผม พี่จดเบอร์ไว้แบบมาบ่อยๆแน่นอนนะครับ ครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทรงอะไรวะเนี่ย ผู้เอ๋วเล่นอะไร สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับพี่เดย์ Wheelie Thailand กันอีกแล้วนะครับไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างคิดถึงกันไหมพี่คิดถึงทุกคนนะครับวันนี้หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยดูจากทรงผมพี่นะไหมวันนี้มันกระเซาะกระเซิงมาเลยนะครับนะ ยุ่งรุงรังมากนะครับวันนี้พี่ก็เลยจะมาทำคลิป ตัดผมนะครับวันนี้พี่จะมาตัดผมเนื่องจากแบบมันยุ่งมานานแล้วนะ แต่วันนี้ไหนๆก็ตัดแล้วเนี่ยเราจะไม่ตัดแบบธรรมดานะครับผมเราจะจ้างสาวมาตัดนะ แล้วก็ไหนๆจ้างมาละเราจะแกล้งนะครับผมถือโอกาสแกล้งเจ๊แอ๋วด้วยนะครับวันนี้พี่จะ นัดสาวสวยๆแบบอุ้มเอิ่มบึ้มมาตัดผมแบบคาที่ร้านเลยนะแล้วดูว่าเจ๊แอ๋วนะเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผมว่ามันจะปี๊ดหัวแตกแบบยังไงหัวร้อนขนาดไหนนะครับผมนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอฝากเกมไปดีไว้ก่อนนะครับผมเป็นเกมเล่นแล้วได้เงินใช้กันจริงๆด้วยนะจ๊ะเกมนี้โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับสาวที่เราจะเอามาแกล้งน้องแอ๋ววันนี้กันเลยแล้วกันนะผมไป นี่เลยครับผมเป็นไงแจ่มไหมแจ่มไหมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดี
ชื่ออะไรนะครับผม
ฟองเบียร์ค่ะ
ฟองเบียร์เบียร์ที่กินได้ไหมกินแล้วเมาหรือเปล่า
กินได้ ไม่เมานะอ่า
ไม่เมาเหรออ๋อกินน้องเบียร์นี่ไม่เมานะครับนะ
ไม่เมาอ่ะ
ก็คือวันนี้พี่จะเรียกว่าเชิญมา แกล้งพอดีช่องพี่เนี่ยมันเกี่ยวกับช่องที่แกล้งแฟนนะ ไม่แกล้งมันก็แกล้งพี่สองอย่างนี่แหละ
อ๋อ
ก็แก้แค้นกันไปมาวันนี้ก็คือปกติเราเคยตัดผมไหม
ก็เคยนะคะ
เคยนะ
ใช่
ตัดได้นะอย่างเงี้ยทรงเนี้ยได้นะไม่แหว่งไม่อะไรนะ
ตัดได้ พี่จะเอาทรงไหนอ่ะ
ฮะ
พี่จะเอาทรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ตัดที่น้องเข้าใจแล้วกันพี่ไม่ซีเรียสอยู่ละก็คือแค่ให้มัน สั้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยเนาะแต่ตอนตัดเนี่ยอาจจะมีแบบว่าแบบเหมือนแกล้งแบบ ใกล้ๆพี่บ้างหรือว่า
แบบ โยโมโหแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่อยๆบ้างเนี่ยแบบให้แบบให้เขาแบบ
ไม่งานถนัดฟองเบียร์เลยนะ
น้องซาเลยโอเคเลยครับ
เออจริง
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เอาอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ตัวนี้อยู่ไหนอ๋อมันบอกมันไปซื้อไอ้อะไรนะหมูกระทะเฮ้ยวันนี้เรากินหมูกระทะกัน
เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาจัดสถานที่พร้อมตัดกันเลยแล้วเดี๋ยวให้มันมาขึ้นมางงแหละโอเคครับผมป่ะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็เริ่มเลยนะครับผมตอนนี้มันยังไม่มาเลยเราจะเริ่มตัดกันก่อนละ ถ้าคุมเรารู้สึกว่ามันทำไมมันแข็งวะ
ถ้าคุมแบบทะแม่งทะแม่ง
นะครับเรา
ได้ปะโอเคปะ
ไม่ใช่ร้านได้ครับผมมาได้เลย
เดี๋ยวเราลองตัด
เฮ้ยอย่าลืมวันนี้ออกนะ
เออ มีกัน
โอเคครับผมก็เอาทรง ที่น้องเข้าใจเลยครับอะไรก็ได้ติดมาแล้วมาพอดีมาพอดี โอเคนะครับเดี๋ยวน้องก็เนียนไปก่อนนะเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับผมก็เล็มๆข้างๆก่อนเลยเล็มข้างหน้าครับ ครับผม
อ้าวอะไรกันอ่ะ
อ๋อก็ตัดผมไงทำคลิปตัดผมมันเข้าไหมเนี่ยไม่เข้าเลยเหรอ
อ้าว ทำไมไม่ไปติดตัดร้านอ่ะ
ฝนมันตกไม่เห็นเหรอ
แล้วไปเอาใครมาตัด
อ๋อน้องที่รู้จักกันนี่แหละเขาเพิ่งหัดฝึกเรียนตัดผมมาใหม่
แล้วต้องเอามาที่นี่เลยเหรอ
อ๋อก็น้องเขาอยากลองวิชาไง ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าอุดหนุน
ก็มึงก็ตัดได้ไม่ใช่เหรอมึงไม่ตัดให้พี่เดย์อะ
พวกเดียวกัน
เฮ้ยผมตัดไม่เป็น
มันไม่เหมือนกันที่ไหนผู้หญิงกับผู้ชายมัน
ความละเอียดมันต่างกัน
มันต่างกันอะไร
เออ
แล้ว ตัดผมต้องแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ก็มันเป็นสไตล์เขาหรือเปล่าไม่เคยเห็นตัดผมวินเทจอะไรก็ว่าไป
ก็ป้าข้างบ้านก็มีทำไมไม่เอาเบอร์ไปอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ป้าไหนไม่รู้จ้าก็บอกว่าคนรู้จักกันก็อุดหนุนน้องเขาไงเอ๊ะเพื่อนกันก็ ไม่เป็นไรเลย
เราจะแดกก็ยังอ่ะ
แล้วแต่อะไรตามสบายเลยเดี๋ยวตัดผมก่อนเป็นไงครับน้องหัวพี่นี่ตัดยากไหม
ไม่ยากนะคะ
ไม่ยากนะครับผม
แต่แบบผมที่น่าจับมากเลย
อ๋อน่าจับบ้างเลย
อะไรนะจับ
จับอะไรนะ
เอาผมมา
ค่ะ พี่เดี๋ยว
ครับผม
หนูขอตัดข้างหน้านิดนึง
โอ้ได้เลยครับผม
เดี๋ยวพี่ช่วยก้มนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม ผมครับข้างหน้าครับข้างหน้าพี่ยาวพอดีเลยครับ
ช่วยก้มนิดนึงนะ
โอ้โหครับผมครับเต็มที่เลยครับผม ตามสบายเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
อะไร
ฮะ
อะไร
ตัดแล้วต้องแบบ อะไรใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็มันเป็นสไตล์ของเขานะน้องอย่าสนใจครับตัดไปก่อนเลยครับผมพี่ยังเหลือเยอะฮะเดี๋ยวให้ตัดเยอะเลย ข้างบนตัดได้ข้างล่างตัดไม่ได้นะครับผม
อยากตัดข้างล่างด้วย
มันตัดข้างล่างแล้วฮะใจเย็นๆนะครับ มือน้องนี่นุ่มมากเลยนะครับผมนี่แบบ
มือกูก็นุ่มนะจับไหมล่ะ
ผิว อะไรเขาตัดผมอยู่อะไรเนี่ยเขาทำคลิปอยู่ น้องเขาอยากเห็นทรงใหม่ไง รู้สึกว่าแบบ ได้ฟิลมากเลยฮะ ปกตินี่น้องก็ตัดผมผู้หญิงหรือตัดผมผู้ชายฮะ
หนูตัดได้ทุกคนนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ตัดได้ทุกคนเหรอ อ๋อครับผม
แต่ว่าแต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายพี่โทษนะคะ
มีแบบ อ๋อ ครับผม
แบบกลัวพี่เพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อย่าเยอะนะมึงอย่าเยอะนะ
อุ้ยช่างเขาละเอียด
อะไรมันจะเข้ากล้องอะไรเนี่ยบ่นอะไรวะ
บอกว่าอย่าเยอะได้ยินไหม
เขาตัดผมก็เยอะอะไรก็ผมมันเยอะก็ต้องตัดเยอะๆสิ เอ๊ะ ข้างหน้าผมรู้สึกว่าผมติดนะเดี๋ยวตัดให้หน่อยครับผม เป็นการตัดผมที่นิ่มมากเลยปกติพี่เข้าร้านไม่ค่อยจะนิ่มอย่างนี้เลยครับผมครับผม
โทษนะคะ
ปกติตัดผมต้องก้มขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ
อะไรเนี่ยวะจะมาสัมภาษณ์อะไรเนี่ยเขาตัดผมอยู่เอ้ย
ไม่ค่ะ
อ้าวก็อยากรู้จักไงรู้จักไม่ได้เหรอ
เออน้อง
เดี๋ยวมันไม่ได้ส่งเลยค่ะพี่
เออ
เออ
เราก็มีเทคนิคของเขาสิอะไรเนี่ย
พี่อะไรหน้าแก่กว่ากูอีก
เดี๋ยวสนใจครับน้องครับเสียงนกเสียงกาครับผมตัดไปตัดต่อไปครับผม
เอ้า
มันจะเสียสมาธิตรงเงียบก่อนได้ไหมเดี๋ยวทรงออกมาไม่ดีให้ทำไง เออเขาตัดเราอยากได้ทรงสวยๆสิ เฮ้ น้องเน้นตัดข้างหน้าก็ได้ครับผมข้างหลังพี่ปล่อยมันครับ มองข้างหลังใช่มันครับ
พี่ชอบเน้นข้างหน้าเหรอคะเดี๋ยวหนูจัดให้เดี๋ยวหนูจัดให้เดี๋ยวหนูจัดให้
ครับ สงสัยค่าจ้างน้องจะแพงมากเลยครับเนี่ย
ไม่แพงค่ะพี่สำหรับพี่หนูให้ฟรีหนูให้ฟรีก็ได้
โอ้โห
โอ้
นี่จดเบอร์น้องเข้าไปนะข้างหน้าจะได้เรียกมาอีก
จริง
เบอร์ก็ได้ไลน์ก็ดีนะคะ
อืมเอ้ย
โอ้ไม่ต้องตัดผมมาแล้ว
<laughs> ตัดผมไม่ตัดผม
อ๋อเหรอ
โธ่
โอเคโอเคโอเค เขาลองวันนี้ออกมาทรง บึ้มแน่นอนเอ้ยทรงสวยแน่นอน
เออรอไม่ใช่รอปะโท
เออทรงหล่อทรงหล่อ
อะไรคือบึ้ม
ไม่รู้สิ รู้สึกแบบ
บึ้มนี่ระเบิดลงเปล่าวะ
นี่เอาไปเก็บไหมเอาไปเก็บไหม
นี่อะไรเนี่ย ไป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 ข้างหลังไปเขาตัดผมกันเนี่ย
เออ
อะไรเนี่ย
ยุ่งอะไรยังไม่รู้
เออ
น้องนี่รู้สึกว่าทรงออกมาต้องแบบ ต้องเท่แน่เลยอ่ะ
เทไหมล่ะมึง
แอลมาเกะกะเขาทำไมเนี่ยเขาตัดอยู่
ไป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 เออไปนั่งรอ
ไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังไป เออ
น้องสายหลุดอ่ะ
สายอะไร
อ๋อสาย
อ๋อ
สายอะไรคิดว่าสายอะไรล่ะ
ไม่รู้
พี่แบบช่วงนี้แบบหลวมๆหน่อยอะค่ะ
เออ
รู้สึกว่าทรงนี้แบบออกกล้องนี้แบบเด็กๆชอบอะผม
พี่คะเดี๋ยวหลับตาหน่อยนะคะเดี๋ยวผมจะตกข้างหน้า
นะ อ๋อครับผมได้ครับได้ครับ
ใช่เดี๋ยวหนูจะตัดข้างหน้านะคะ
ได้ครับผมได้ครับ ขอข้างหน้าแบบ
ได้
เหมือนแบบ รียูฮอนอะไรประมาณเนี้ยแบบซองลองดู ซองดูฮีอะไรประมาณนี้
เกาหลีก็มา
เออเกาหลีก็มานะครับผม ขอแบบดาราเกาหลีนะ
พี่อยากได้ข้างหน้าดีๆเลยไหมคะ
ครับผมขอแบบ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่หลับตาให้เต็มที่เลยครับก็เอาให้ออกมาสวยเลยครับผม ขอแบบเท่ๆเลยนะ
มือนุ่มไหมคะ
มือน้องนี่สุดยอดมากครับผม พี่จะจดเบอร์ไว้แบบมาบ่อยๆแน่นอนครับ เออ
พี่อยู่นิ่งๆนะคะ
ครับครับผมครับได้ครับ
หนูจะค่อยๆทำให้
อันนี้ค่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะค่อยๆทำให้นะคะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับผม รู้สึกว่าน้องเริ่มทำไมรู้สึกเริ่มมือหนักขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้
มันเป็นแบบข้างหน้าผมที่ยาว
อืมข้างหน้า
อ๋อโอเคครับผมผมยาวเนาะ
มากอะค่ะ
ผมเยอะ
ครับผมโอเคครับ เออ ทำไมมันน้องน้องเข้าลึกไปหรือเปล่า
อย่าเพิ่งลืมตานะ
อ๋อเหรออ๋อโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวหนูจะตัดดี
เออทำไมน้องเข้าลึกเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ยยังไงเนี่ย
อือหือเน้นเน้น
ๆ หนูชอบเข้าลึกๆอะค่ะ
เนี่ยเหรอรอแล้วรอแล้วโอ้โห
เออโอ้ยได้ทรงนี้ได้
โอเคครับผมงั้นพี่ปล่อยให้น้องเข้าลึกๆเลยครับ
โอ้โห
พี่ยังไงก็ได้ครับผม
พี่ไม่ต้องเดี๋ยวหนูทำเอง
โอเคครับผม
ว้า
เต็มที่เลยครับ
อืม
เอาน้องมาเลยครับ เอ่อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลืมตาเพิ่งลืมตาเดี๋ยวผมเข้าตา
อย่าเพิ่งลืมนะ
อะไรออ๋อโอเคครับผมโอเคครับผมเอ๊ะรู้สึกมัน น้องพี่บอกให้น้องตัดข้างหน้าทำไมรู้สึกมันเริ่มไปข้างหลังแล้ว
อ๋อ ข้างหน้ามันเยอะค่ะ มันเยอะนิดนึง
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ต้องค่อยๆเล็ม
อ๋อได้ครับ น้องมาอยู่แถวข้างหน้าพี่ตัดก็ได้นะใกล้ๆก็ได้นะ ใกล้ใกล้เสร็จแล้วยังครับพี่อยากจะลองดูทรง
โอ้ยังยังยัง
อะยังเหรอ
โอ้เต็มหัวเลยผมเนี่ย
โอเคครับผมโอเคครับผม
ผมพี่เยอะมากอะข้างล่างเยอะปะคะ
ผมขนหน้าแข้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เออพาม
เยอะมาก
แห่นเนี่ย
อันนั้นก็ตัดให้พี่มันดูดีนิดหนึ่งนะครับนะ
อืมนี่ผม
เดี๋ยวหนูเอากระจกมาให้ดูนะ
ได้เลยครับผม
เออผมหรือป่าดงดิบเนี่ยอือหือ
ไม่รู้สึกมันโล่งๆหัวไงไม่รู้อ่ะ
เย็นไหมเย็นไหมเย็นหัวไหมเย็นหัวไหมเฮ้ย
เอาเย็นเหรอ เปิดแอร์เปิดเย็นหรือเปล่าเนี่ย
เออนี่เพิ่งขยับแอร์ลงหัวเนี่ยเออ
เอาเหรออ๋อถึงว่ามันเย็น
สุดจัด
ๆใกล้ใกล้เสร็จแล้วยังครับน้อง
สักครู่สักครู่
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่
โอเคครับผม
ใกล้แล้วค่ะพี่ใกล้แล้ว
เออเนี่ยโอ้ยโคตรหล่อเลยพี่เอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูนับ
เป็นไงบ้างคะพี่
อ้าว อะไรมาอยู่ใกล้ทำไมนะ
เปล่ากูตัดให้มึงตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ฮะ
เออ
ตาอะไร
เนี่ยอุตส่าห์ไว้ผมเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทรงเหี้ยอะไรวะเนี่ย ผู้เอ๋วมึงเล่นอะไรอ่ะมึงบ้าหรือเปล่า
เกาหลีไงเฮียดูดิ
โอ้ยโคเรีย
เฮ้ยไม่ตลกนะเว้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเท่
เฮ้ยโกเรีย
ไอ้เหี้ย มันไม่บอกกูเนี่ย
โอ้ยกูอยากเห็นอยากหล่อไงเฮ้ยเกาหลี
เฮ้ยทรง เฮ้ยแล้ว เฮ้ยอันนี้มันวิกหรือเปล่าวะ
ไม่วิก
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเอ๋วมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมติดอ่ะน้องต่อเลย
เอ๊ะยัง
เฮ้ยมันไม่ตลกเอ๋วมันไม่ตลกเว้ยอันนี้ เอ้า เดี๋ยวส่งเชี่ยแล้วเนี่ย
เกาหลีไงก็อยากได้
เอออย่าเละอย่า
เฮ้ยมึงไม่ตลกแอวแล้วผมกูไว้มาตั้งแต่ไหนเนี่ย
ก็อยากได้ส่งโอป้าไม่ใช่เหรอ
ป้าเหี้ยอะไรมึงเฮ้ยนี่มันเล่นจริงเลยเหรอ
นี่ไง ก็โอบอะโอบปะ
อบ
โอบ
ปะ
อบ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 
เฮ้ยมันไม่ตลกแอวมึงดูผม
โอ้ยมันเท่เว้ยมันเท่มากเลย
เท่เหี้ยอะไรดูดิทรงอะไรแล้วกูจะนี่กูจะออกบ้านยังไงเนี่ย
นี่นะคะทุกคนเห็นไหม
ฮะ
ต้องเป็นเทรนด์ใหม่ 2011 ไอ้ 2000
เออ ไม่ตลก
2021
เออ2021นะ
แล้วน้องแล้วพี่จ้างน้องมาแกล้งแล้วอะไรเนี่ยมัน
เปล่าไม่ได้เกี่ยวกับน้องกูเป็นคนไปแย่งเข้ามา
คือหนูไม่รู้
ไปแย่งเข้ามาไง
คือแฟนพี่อ่ะเขามาแย่งจากมือ
โอ้โหอย่าบอกว่าจ่ายเกทับนะ
โอ้แน่นอนสิ
แล้ว อ้าว แล้วกูจะไปทรงไหนเนี่ยไอ้นิก
เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยหล่อสุดแล้ว
เออ
เฮ้ย Korea King
แล้วกูจ้างมึง
อบอบ
มาแกล้งไม่ใช่เหรอแล้วมึงอะไรเนี่ย
อบปะ
เฮ้ย
อันนี้มันติดสินบนหมดเลยเหรอ
มันบอก มันจะเลี้ยงหมูกระทะ
เงินอยู่ที่เขาเงินอยู่ที่เขา
ไม่เราแบบ มึงเห็นไหมกูออกกล้องทุกกล้องกูต้องเสยอย่างเงี้ยแล้วนี่กูเอาไหนมาเสยอ่ะ
ไม่ต้องเสยไม่ต้องเสยอย่างนี้แหละโอป้า
อุ๊บ
ยังใส่กูได้เปลี่ยนอาชีพว่ะยังใส่ได้บินทุกเช้า
พามพาม
อ่ะมึงไปหาบินอะไร
บินอะไรเว้ย
บินทบาทเนี่ย
อ้าวตะลกเลย
เย้เคแล้วแบบ เออ ไหนๆมึงก็ตัดแล้วมามึงมาเอามึงให้ออกให้หมดหัวเลยมาเลยไม่ต้องถ่ายนี่พอเลยพอเลยกูไม่มีอารมณ์ละ มาเอาให้หมดหัวเลยน้องน้องกลับไปน้องกลับไปเลย
ก็
เอาพี่แล้วค่าจ้างหนูอ่ะ
นี่จะเอาอยู่เหรอเนี่ย พี่พลาดน้องจริงๆเอาอยู่เหรอ ฮะ
แล้วหนูต้องเอาที่ใครอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายให้น้องขอบคุณมาก
พออันนี้มันไม่ต้องถ่ายแล้วมันเอาให้หมดเลยเหรอมาเอาให้หมดเลย
เออโอเคปิดคลิปก็
เชี่ยแล้วเนี่ยกูมาแกล้งมันกูมาแกล้งมันแล้วอะไรเนี่ยสุดท้ายเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยปา
โอเคค่ะน้องๆไหนๆก็พี่เดย์ก็มาแกล้งพี่นะคะแต่พี่ก็เกทับไปเลยแกล้งคืนไงฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนยังไงก็ say goodbye ค่ะ bye ดูหน้าคน
มึงเจอคลิปหน้ามึงเจอคลิปหน้า มาเอาให้เสร็จแล้ว